อาจจะอยากเอาคนเขามาแทนพวกเราก็ได้ แบบว่า มันคนละสายเข้าใจไหม
อ้าวแล้วพี่ทศจะให้พวกเราทำยังไงอะคะ พวกเราเป็นแค่ลูกจ้าง ถ้าเขาไล่เราออกเราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี
ตอนนี้มีคนไม่พอใจคุณอนุสรณ์อยู่เยอะ คงจะรวมตัวกันต่อต้านเร็วๆนี้ ถ้าเกิดพวกเราสนใจจะเข้าร่วมกันก็ได้นะ พี่จะได้ไปบอกเขาให้
ใช่คุณมานิดากับคุณนันหรือเปล่าคะ ได้ยินมาว่าคุณมานิดากำลังไล่ล็อบบี้ระดับผู้จัดการขึ้นไปอยู่ แต่พิมพ์ไม่อยากรู้นะคะ ว่าคุณทศจะมาอาสา ไล่ระดับพนักงานอย่างพวกเราด้วย
นี่พี่ทศพูดจริงเหรอคะ แหมทำไมเป็นพูดดี ที่แท้ก็หลอกใช้พวกเราเป็นมือเป็นตีนให้อะเซ
กับคนอื่นขายยังพอทำใจได้นะคะ แต่ถ้ากับคุณนัน ขายไม่มีวันลืมสิ่งที่เขาทำไว้กับขายหรอกค่ะ ขายเลือกที่จะลาออกดีกว่าที่จะต้องไปรับใช้คนแบบนั้นแน่นอน
ผมด้วยครับ คุณขายอยู่ไหนผมก็อยู่นั่น พี่ทศอย่ามาตบผมมาใช้ย่างแค่นั้นเอง
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวกลับไปทำงานก่อนดีกว่านะ เราค่อยคุยกันใหม่วันหลังแล้วกัน
การติดต่อครั้งสุดท้ายจากคุณกิติวัฒน์สักบุตรแจ้งว่าเครื่องบินกำลังเผชิญกับพายุฝนแล้วจากนั้นสัญญาณก็ขาดหายไปขณะนี้กำลังตั้งทีมช่วยเหลือขึ้นมาแต่คงต้องรอให้พายุสงบก่อนถึงจะเริ่มลงมือค้นหาได้ค่ะ
คุณแวน